โอเค
อ่า
อ่ะพี่นะ
อ่าฟัง
ไปแล้วนะคะ ไปค่ะ
อ่า ฟังกันต่อเนื่องเป็นไงบ้างคะแบบจากคอนเสิร์ตมาก็เพิ่มนี่เลยงานต่อนี่เลย
ก็ดีใจที่
ค่ะ
ได้เป็นพรีเซนเตอร์
อืม
ปีครับ
ค่ะ
ตัวแฟนๆมาเต็มเลยวันนี้หนาแน่นเลย
ห้างแตกนะคะ
อะไรครับ
ห้างแตก
ห้างแตกห้างแตก
ไม่แตกหรอกไม่แตกหรอก
ห้างแตก
ไม่แตกหรอก
ค่ะ
ครับผม
โค้ชหายหายป่วย แต่เป็นห่วงไม่
อะไรครับ
อาการป่วยของเราอัปเดตหน่อย
สบายอะไรเงี้ย
อ๋ออัปเดตใช่ไหมก็ หายดีแล้วครับตอนนี้ก็
ค่ะ
ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นไข้หวัดใหญ่ครับ ก็ไข้ขึ้นสูงครับ 39.1 ครับแล้วก็ด้วยความที่
โอ้เดือดแล้วมั้ง
ใช่ด้วยความที่ป่วยด้วยครับเป็นไข้หวัดด้วยแล้วก็ คือไข้เนี่ยไปพีคตอน บินกลับจากที่เกาหลีครับก็เลยแบบว่าหูก็รู้เลือดออกด้วยก็เลยคือแบบ
ค่ะ
อะไรเลือดออก
หูทะลุหูเลือดออกอะไรเงี้ย
หูทะลุ
ใช่พอไปตรวจที่หมอบอกว่าหูเลือดออกด้วยแล้วก็ถึงว่านอนน้อยด้วยพักผ่อนไม่พอด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็เลยแบบ
เดี๋ยวรู้
มันบวกกันหลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็เลยต้องมีเหตุทำให้ไปนอนโรงพยาบาลต้องไปรักษาตัวให้น้ำเกลือแล้วก็ให้ยาฆ่าเชื้อให้ยาไข้หวัดใหญ่
ถือว่าเป็นการป่วยที่หนัก
หนักหนักคือหนักมากเลยคือไปตรวจคือพอลงเครื่องจากเกาหลีปุ๊บคือผมก็ไปโรงพยาบาลเลยครับแล้วก็ไข้ขึ้นสูงแหละแล้วก็หมอบอกว่าให้นอนโรงพยาบาลก็ตรวจก็เจอไข้หวัดใหญ่ครับก็เลยต้องจริงๆคือต้อง cancel งานที่กำลังจะทำอยู่เพราะว่ามันไม่ไหวแล้วก็เดี๋ยวจะติดโควิดด้วยก็ขอโทษลูกค้าที่ cancel งานด้วยมีงาน น่าจะเป็นคลินิกหนึ่งงานแล้วก็งานเป็นงานถ่ายพรีเซนเตอร์อีกหนึ่งงานซึ่งมันต้อง
ค่ะ ต้องเลือด
จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็อีกงาน
แต่เห็นบอกว่าจริงๆมีไข้มาหลายวันแล้วแต่ก็ฝืนมาเรื่อย
ครับก็ไม่ได้มีไข้มาหลายวันแต่ว่ารู้สึกว่าป่วยมาตั้งแต่ช่วงซ้อมคอนเสิร์ตแล้วครับเพราะว่ามันก็แบบมันใช้ร่างกายเยอะแล้วก็หักโหมอะไรเงี้ย
แต่ได้ข่าวว่าคนป่วยคือซนมากจริงไหมเจมส์
อะไรครับ
คนป่วยซนมาก
โอนเกิน
<laughs> ตอนซ้อมคือโฟร์ทจะเป็นคนที่เรียกว่าอะไร energy เยอะอยู่แล้วครับผมแล้วก็เวลาที่ป่วยก็ยังเยอะกว่าคนปกติอยู่ครับ
ก็คือซน
ใช่แต่ว่าเนี่ยก็ข้อดีก็คือจะหายแบบหายเร็วแล้วก็แบบสุขภาพคือโฟร์ทเป็นคนที่สุขภาพแข็งแรงอยู่แล้ว
ใช่
จะมีน้อยมากๆที่จะเห็นเป็นอย่างนี้แต่ว่าพอเป็นทีนึงก็เนี่ยหนักเลย
ๆแต่ว่าแม่เห็นบอกว่าแม่บอกว่าแบบก็
ก็ยังไม่หยุดอยากจะออกอย่างเดียวโรงพยาบาล
อยากที่จะออกจากโรง เออ คือบอกว่า
มัน
ก็ไม่
ยังไม่แบบ
ไม่สนุกครับ
ก็เรื่อง ก็ผมก็หมายถึงว่าผมก็เป็นห่วงเรื่องงานด้วยเพราะว่าผมก็ไม่อยากจะไป cancel บางทีเขาก็ทำงานมาล่วงหน้าแบบว่าเตรียมงานกันกันหนักอะไรเงี้ยก็ไม่อยากจะไป cancel เขาอะไรเงี้ยแต่ หมอบอกว่าไม่ใช่แค่ตัวเองนะไม่ใช่แค่ตัวเองไหวไม่ไหวแต่ว่าเราต้องเป็นห่วงส่วนรวมด้วยเพราะว่า
อืม อืม
เราเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เอซึ่งมันระบาดแล้วมันติดเชื้อได้ง่ายอะไรเงี้ยไม่อยากให้ไปติดคนอื่นด้วยแล้วก็อยากให้พักผ่อนแบบจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ได้พักผ่อนแล้วครับ
ค่ะ อืม
ตอนนี้ก็พร้อมทำงานเต็มที่
หลายวันนี้ พร้อมทำงานเต็มที่ครับเพราะว่าอยู่บ้านก็ไม่ได้คุยกับใครด้วยแล้วก็แบบว่าพักรักษาแล้วก็สังเกตร่างกายตัวเองว่ามันต้องนอนมันต้องพักผ่อนแต่ตอนนี้ก็คือแบบพร้อมแล้วแต่อาจจะยังไม่เต็มร้อยนะเพราะว่าเพิ่งฟื้นตัวแต่ว่าก็ดีขึ้นเยอะแล้ว
หาย
แล้วมันหายเพราะดอกไม้เขาจริงเหรอ
หายเพราะดอกกุหลาบขาวจริงไหมคะ
เป็นกำลังใจแล้วกัน
เออ เจ้าของดอกเจ้าของดอกไม้ล่ะ
ถ้าหายเพราะดอกไม้อาจจะเป็นซูเปอร์แมนแล้ว
อ่
เออ
แต่ว่าก็หายเพราะสายน้ำเกลือแล้วก็
านึกว่าจะเป็น
เออ
ยาที่หมอให้แต่ว่ากำลังใจก็สำคัญต้องมีกำลังใจ
อ่ะยังไงคะ ยังไงคะกำลังใจ
กำลังใจ
เราต้องห่วงใยตลอด
ยังไงคะกำลังใจ
เจ้าของดอกไม้ยืนยิ้มอย่างเดียวยังไงคะเจ้าของดอกไม้
<laughs> จะเขินทำไม
ก็ให้เป็นกำลังใจ
เออ
อ้าวพี่พูดผิดตรงไหนก็ยังไงคะกำลังใจ
คือไม่ได้ ก็ไม่ได้ให้หวังอะไรเป็นยาอะไรขนาดนั้นเป็นยาใจแล้วกัน
อ่า
เออ
เอ
ถือว่าเป็นกำลังใจเป็นยา
ดี
เดี๋ยวนะ
ชอบแล้วฝั่งนี้
ครบแล้ว
เพราะ
ครบแล้วครบแล้ว
ยาใจ
ถ้ากินแล้วหายนี่ก็น่าจะแปลกอยู่แต่ก็นั่นแหละก็ไม่เรียกว่าอะไรเพื่อนไม่ค่อยป่วยบ่อยไงตอนเห็นป่วยทีนึงก็ป่วยหนักก็เลยให้เป็นกำลังใจแล้วกัน
เออยาใจ เออ อืม ตอนแรกเจมส์ตกใจไหมที่แบบอยู่
นะครับ
เป็นห่วงเลยนะ
โอ้แบบเออป่วยเข้าโรงพยาบาล
ตุ๊บเข้าลงมา
อ๋อก็
รอบนี้เขาดูอาการหนักกว่าครั้งก่อนๆด้วยนะ
คือผมแทบไม่เห็นอาการของโฟร์ทเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะโฟร์ทก็เป็นคนสู้ไง <laughs> ใช่แล้วแต่ว่าพอเป็นทีนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เนี่ยผมก็ตกใจอยู่เหมือนกันตอนที่รู้ว่าโฟร์ทเข้าโรงพยาบาลพี่เอิญโทรมาบอกว่าเอ้ยโฟร์ทเข้าโรงพยาบาลนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยส่งดอกไม้ไปให้
อืมเพราะจริงๆคนที่ป่วยบ่อยน่าจะ
ปลอดภัย
เจมีไนน์
แล้วผมว่าคือผมจะเป็น feel ป่วยแบบ ป่วยเป็นระยะระยะแบบไม่ได้ admit ไง
อ่าอ่าอ่า
ผมป่วยแบบป่วยทุกวันอยู่แล้ว <laughs> คือวันนี้ก็ป่วยวันนี้ก็กินยาใช่แต่ก็คือแบบเรียกว่าอะไรคือมันจะไม่ได้หนักแบบขนาดเข้า admit ผมชีวิตนี้ไม่เคย admit เลยครับ ก็เลยจะเป็นป่วยคนละแบบกันใช่
อย่างนี้ต้องดูแลตัวเองกันมากขึ้นไหมคะเพราะว่างานก็ยังเยอะ
งานก็เยอะ
ก็ที่จริงดูแล หนักพอสมควรนะครับผมก็ ดูแลตัวเองผมคิดว่าผมดูแลตัวเองนะแต่ว่า
เรื่องดูแลตัวเองไม่ต้องห่วง
ก็มันเป็นเรื่องไม่คาดฝันที่มันจะเกิดขึ้นที่มันเป็นแบบไข้หวัดก็ไม่อยากให้เกิดจริงๆแต่ว่ามันก็เกิดขึ้นแล้วแต่ก็ดีครับจะได้มีเวลาพักผ่อนด้วย
แสดงกล้ามโตแค่ไหนก็แพ้ไข้หวัด
ใช่ กล้ามอาจจะสู้ไข้หวัดไม่ได้
เออ
ไข้หวัดมันแต่ว่าตอนนี้กล้ามสู้ได้แล้ว
เออ
กล้ามชนะไปแล้ว
นี่คือเรียกว่าร่างทองแล้วนะคะสมบูรณ์เลยยังคะ
เออ
ยัง
อุ้ย
ยังอีกเหรอโอ้โห
ยังอีกเหรอ
นี่จะเป็น The Hulk เลยมั้ง
ข้างๆบอกยังอีกเหรอ คือโค้ชอยากฟิตมากกว่านี้
ก็อยากสุขภาพดีแหละครับใช่อยากสุขภาพดีไม่ได้แบบว่าอยากแบบ
อืม
เคร่งอะไรขนาดนั้นผมรู้สึกว่าร่างกายมันต้องแบบมันต้อง สายกลางไม่ได้หนักเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป
อืม
ถามย้อนไปคอนเสิร์ตนิดนึงหน่อยค่ะแบบช็อตแบบมวยจูบอ่ะ
นะ
นะครับ
ที่แบบว่า
2 วันที่
ท้ากันอ่ะเออ
เออ
ทำไมเจมยัง
เจเป็นอะไร
นักข่าว
เขินอ่ะเออ
เออครั้งนี้นักข่าวรอฮอปหรืออะไร
เป็นสาววายหรือเปล่าเนี่ย
เออยังรอเลยอ่ะ
เป็นสาววายแล้วเนี่ย
คำถามรอฮอปอย่างเดียว
ตอนอยู่บนเวทีเห็นไม่ชัด
โมเมนต์นั้นยังไงเออ
อะไรนะ
ตอนอยู่บนเวทีเห็นไม่ชัด
เห็นไม่ชัด
ก็
เห็นไหมจ๊ะ
ซูมลองไป ลองตอนนั้นเน็ตอาจจะไม่ดี
เออ
เออลอง
ให้ซูมให้ซูมดู
ลองซูมดู
แต่ตอนนั้นโฟร์ทยังไงคะแบบจะแกล้งหรือว่า
ไม่ได้แกล้งหมายถึงว่าเป็นบทที่เขาเตรียมมาอยู่แล้วที่เรา
อ๋
อ๋
ต้องทำ
อ
อ
ไม่ได้แบบว่าเป็นความ
ไม่ใช่ใช้หน้าที่
หรอ
หรอแต่ว่า
ในการใน
ใช่เป็นบทที่ไม่เคยออก
อาการเจมส์คือแบบไฟช็อตมากเลยนะ
เขินอ่ะ
อะไรนะครับ
อาการเขาคือแบบไฟช็อตมากเลยนะ
วันแรกวันแรกวันแรก
นึกว่าผีเข้าของแย่เลย
โอ้ <laughs> มันเป็นยังไง
อยู่ดีๆไปเด้งพื้นเลยตกใจหมดเลย
เจมีไนน์มันเป็นยังไง
ทำไมอาการมันเป็นหนักขนาดนั้นล่ะ
อะไรนะ
เออ
คุณ
ผมก็ react ไงมันเป็น react ที่จริงใจ
เออ
ปกติคนโดนหอมก็ต้องเป็นอย่างนี้กันทุกคน
หรอ
เป็นเรื่องปกติ
ก็ไม่นะ
มันใหญ่มากเลยนะ
ก็ไม่นะ อันนี้ใหญ่นะใหญ่อยู่
คุณเล่นใหญ่มากเลยนะ
มันเป็นเรื่องปกติของผม
อ๋อ
เออไม่จริงอ่ะวันที่สองที่คุณหอมเขา
นั่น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 
เออ
นั่น
ฮอปฮอปฮอป
หน้าแดงนะเรา
ฮอปฮอป
เออ
วันที่สองที่คุณหอมเขาเขาไม่เป็น
เอาละ
ใช่ไม่มีเสียทรงเลยอ่ะ
เขาแข็งแกร่ง
แข็งแกร่งเหรอเขากล้ามใหญ่เขา
เขาไม่เสียทรงเลย
เขานิ่งไม่เสียทรงเลยไง
กล้ามใหญ่เขาเรียกว่าอะไรไม่เซ
โอ้ เขาไม่เซ
ผม ผมเซ
ไม่แต่เพื่อนๆแซวว่าไม่ค่อยเห็นเจมเป็นคน
ใช่ โมเมนต์
ส่วนใหญ่จะเป็น
เออส่วนใหญ่เป็นโฟร์ซะก่อนซะมากกว่าที่จะแบบ
โค้ช
แล้วมันทำไม
มันน่ารักมันน่า
มันน่า
มันน่า
รัก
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 มันน่ารัก
อยากเห็นบ่อยๆอยากเห็นบ่อยๆ
แล้วคุณจะกดกบเกลื่อนทำไมล่ะคะ
เออมันน่ารักไง
ก็
ตรงนี้ได้ไหม
ว้าย
นั่นนั่นนั่น
สาววายอย่างเงี้ย
สาวายสาวาย
สาวายสาวาย
อ่ะแต่ว่าแฟนๆก็ฟินเราก็รู้สึกโอเคเนาะทุกคนก็
เราก็รู้สึก
ก็ดีใจที่
โอเค
ทุกคนมีความสุขผมว่ายินดีครับ
เออ
อะไรครับ
ไม่ได้ดีใจ
ไม่ได้ดีใจ
ผมว่ามันต้องมีบ้างแหละ
พูดมาพูดมาเลย
พูดมา
แน่
เออ
ได้คำตอบที่ต้องการ
วันนี้วันพระแหละ
วันนี้วันพระเหรอ
สุขมวลรวมก็มีความสุขไง
จริงปะเนี่ย
ใช่ลูกอ่ะแต่ก็น่ารัก
มีความสุขมีความสุขมวลรวมก็มีความสุข
เป็นยังไงบ้างวันนั้นโอ้โห2 วัน
ใช่ใช่อ่ะ
2 วัน
จากคอนเสิร์ตมาประสบความสำเร็จมากเป็นไงบ้างคะ
เอ อ
ดีใจดีใจครับดีใจมากเป็นคอนเสิร์ตรอบที่3ของเราที่เป็นแบบคู่ 4ด้วย4ด้วยแต่ว่าครั้งที่3ที่แข่งอารีนา
ค่ะ
ก็เกินฝันมากๆใช่ก็หวังว่าถ้าทุกคนอยากจะดูปีหน้า
เอ้ยประกาศเลยเหรอ
ใช่
อันที่สี่เลยเหรอ
ประกาศวันเลยเหรอ
ประกาศไว้ใจเย็น ให้เขาให้ปอนภูวินให้พี่จอนภูวินให้เขาเล่นคอนเสิร์ต
อ๋อ
ก็ไม่แน่เหมือนกัน ไม่แน่เหมือนกันว่า
พี่เจมิน
ว่าอะไรสักอย่าง
เจมก็อยากมีคอนเสิร์ตครั้งที่สี่
ครับผมใช่ใช่ใช่ก็คือเรียกว่าอะไรอ่ะเรื่องการเล่นคอนเสิร์ตนี่ถามพวกเรานี่เราพร้อมกันอยู่แล้วตลอดครับถึงแม้ว่าโฟร์ทจะไออยู่ตอนนี้แต่ว่าโฟร์ทก็พร้อมครับผมก็พร้อมครับผมก็
เออ
พร้อม
แล้วแต่ว่าโอกาสจะเข้ามาหรือเปล่า
มาดูปีหน้าดีกว่าเพราะว่าเราออกเพลงเรื่อยๆเนี่ยเพลงก็ไม่รู้จะไปโชว์ที่ไหน
โอ้
โชว์ตรงนี้ก็ได้คุณ
อะไรครับ
โชว์ตรงนี้ก็
โชว์ตรงนี้ก็ได้
โอ้โห มันไม่พอดิเดี๋ยวไมค์มันจะกวาดเกลี้ยงหมด ไม่พอ
นี่ก็มีซิงเกิลล่าสุดเนาะ
ไม่กวาดเกลี้ยงไปเลย
อะไรครับ
ซิงเกิลล่าสุด
อ่ะขายของหน่อยอ่ะ
ใช่ครับก็เพลงใหม่ชื่อว่าเพลง
เรียกว่ารักได้ไหม Is this love
แล้วได้ไหมล่ะ
แล้วเรียกว่ารักได้ไหมล่ะ
ได้สิ
นี่เป็นคำถาม
ได้ไหมอ่ะ
เกี่ยวกับเพลงล้วนๆคำถามเกี่ยวกับเพลงล้วนๆ
เออ แล้วมันได้ไหมล่ะ
ผมมาแล้วเนี่ย
ไม่นี่คำถามเกี่ยวกับเพลงล้วนๆเรียกว่ารักได้ไหมแล้วรักได้ไหมเรียกว่ารักได้ไหมล่ะ
เออ
ก็ต้องไปฟังกันดูนะครับผมที่ YouTube Riser Music แล้วก็สตรีมมิ่ง
เออ เอ้ยดูดิเฮ้ย
เรียกว่า
เรียกว่าอะไร
เรียกว่ากามได้ไหม
เรียกว่าการได้
โอ้โห
เรียกว่าสามวันดีกว่า
อกไก่ที่กินมา
อ่ะเสร็จแล้วล่ะเนาะอ่ะขอบคุณ
โอเคขอบคุณนะคะ
โอเคขอบคุณครับ
อา insert หล่อๆไป
เอาเสื้อกลับปกติได้ไหม
ได้เลย
เอาเสื้อกลับปกติ
เด็กๆเด็กๆเริ่มจากฝั่งนี้ก่อนขวาก่อนนะเอา